อ่าต่อไปนะครับมาดูเรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องบท จำนวนจริงนะครับจำนวนจริงออกเยอะเหมือนกันประมาณสองข้อหรือสามข้อนะฮะ อ่าดูข้อแรกนี้นะครับเป็นการแก้อสมการแบบไหนค่าสัมบูรณ์นะฮะโอเคมาดูนะครับข้อที่สี่เราให้เซต A นะครับซึ่งมันบอกว่าเป็นอะไรครับ เป็นเซตที่ประกอบด้วยสมาชิกคือจำนวนเต็ม absolute สอง เอ็กซ์ บวกเจ็ดใช่ไหมฮะน้อยกว่าเท่ากับเก้านะครับ โอ้อ้าวหา A ก่อนครับจำสูตร absolute ได้ไหม
ลบหนึ่ง
absolute จะมีสองสูตรนะครับ
น้อยกว่า
สูตรที่เราจะต้องจำได้คือ absolute อะไรก็แล้วแต่นะฮะที่อยู่ข้างในนะครับแล้วน้อยกว่าเท่ากับ A คำตอบก็คือกำจัดค่าสมบูรณ์ออกมาโดยการ ข้างในค่าสมบูรณ์เป็นอะไรก็ได้เป็นหมูหมากาไก่อะไรก็แล้วแต่นะครับ
น้อยกว่าลบเอ
เอ่อจะต้องมากกว่าเท่ากับอะไรครับฝั่งซ้ายเป็น
ลบเอ
ลบ a ฝั่งขวาเป็นบวก a ถ้ามีเท่ากับก็ใส่เท่ากับไปถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่มันใช่ไหมถ้าไม่มีก็เป็นอย่างนี้น้อยกว่าอันนี้ก็น้อยกว่าน้อยกว่าเฉยเข้าใจนะ อีกคำเอ่ออีกค่าสมบูรณ์หนึ่งที่ออกข้อสอบมากนะครับก็คือค่าสมบูรณ์ที่มันมากกว่าเท่ากับ a ทำไงฮะ ไม่ว่า a นี้ตัวนี้จะเป็นตัวเลขหรือตัวแปรก็ทำได้เหมือนกันนะ อ่าก็คือข้างในค่าสมบูรณ์จะต้องมากกว่าค่าที่เป็นบวก อีกตัวหนึ่งก็คือข้างในค่าสมบูรณ์จะต้องน้อยกว่าหรือค่าที่ ติดลบไป มากกว่าค่าบวกน้อยกว่าค่าลบเข้าใจเนาะอ่า มาดูครับข้อนี้ข้อนี้ตรงกับกรณีไหนครับหนึ่งหรือสองครับ หนึ่งนะก็คือเครื่องหมายน้อยกว่าเนาะมาดูวิธีการแก้อสมการในข้อนี้ครับสังเกตนะฮะคำตอบจะต้องเป็นจำนวนเต็มเศษส่วนไม่เอาทศนิยมไม่เอานะครับดังนั้นข้างในค่าสมบูรณ์ของเราคือใครครับ ข้างในค่าสมบูรณ์ของเราคือใครครับ
สองเอ็กซ์
เนี่ย สอง เอ็กซ์ อะไรฮะ บวกเจ็ดนะฮะอ้าวจับน้อยกว่าใช่ไหมต้องอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะอ่ะดังนั้น สอง เอ็กซ์ บวกเจ็ดจะต้องฝั่งซ้ายเป็นไร
ลบเก้า
ลบฝั่งขวาเป็นไรบวกอ่า ดังนั้นการแก้สมการหา x ออกมานะครับโดยการย้ายเจ็ดไป นี่เครื่องหมายอะไรบวกย้ายไปลบทั้งสองข้างลบเก้าลบลบอีกเจ็ดเลขเก้าลบอีกเจ็ดนะครับ ก็เลยเป็นเท่าไหร่ฮะ สอง เอ็กซ์ อันนี้น้อยกว่าสองนี่ก็เป็นลบสิบหกไป สองทำอะไรอยู่ คูณย้ายไปหารย้ายไปหารเหลืออะไรครับเหลือลบแปดอันนี้เหลือ x นะหารสองเหลือหนึ่งจบ ดังนั้นเซต A จะต้องมีอะไรบ้าง ที่เป็นจำนวนเต็มอยู่นี่รู้ไหม หาได้ไหมเซต A มีอะไรบ้างครับเซต A ตั้งแต่ลบแปดจนถึงเลขหนึ่งมีใคร จำนวนเต็มลบแปดต่อไปเป็นลบเจ็ดต่อไปเป็นลบหกลบห้าลบสี่ลบสามลบสองลบหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งจบนี่คือเซต A ครับ เข้าใจนะนี่คือเสร็จแล้วฮะเซต A อยู่ระหว่างลบแปดถึง ถึงหนึ่งนะครับ ต่อมาต่อมา มาดูเซต B บ้างนะฮะเซต B เราจะใช้สูตรนี้นะมากกว่าเนาะ เซต B อาจสมการจะยากหน่อยนิดนึงนะฮะขอลบสูตรแล้วกันเนาะเพราะว่าเราทำได้แล้ว เซต B จะประกอบด้วยสมาชิกที่เป็น x เป็นจำนวนเต็มเหมือนกันแล้วติด absolute นะครับ อันนี้พวกนี้เรื่องเรื่องที่เรามาเฉลยเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรจะทำได้นะฮะไม่ใช่นั่งดูเฉยๆนะครับต้องทำมันนะฮะจะถูกจะผิดก็ต้องทำไปนะฮะ ใช้เวลาให้มันคุ้มค่าแล้วกันนะฮะอ่ะตัวนี้ข้างในข้างในค่าสมบูรณ์ของเราคือใครครับ เอ่อ x กำลังสองใช่ไหมฮะลบกับ x แล้วก็ลบหนึ่ง เครื่องหมายมากกว่าเฉยๆไม่มีเท่ากับให้สุดว่า มีสองอย่างคือ สองเอ่อ x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งจะต้อง มากกว่าหนึ่ง อ่า อีกตัวหนึ่งก็คืออะไรครับข้างในค่าสมบูรณ์จะต้อง
น้อยกว่า
น้อยกว่าลบหนึ่ง มากกว่าค่าบวกน้อยกว่าค่าลบ มาทำยังไงดีล่ะย้ายหนึ่งไปลบกลายเป็นอะไรครับ x กำลังสองลบใคร ลบ x ย้ายหนึ่งไปลบกลายลบอะไร ลบสองมากกว่าศูนย์ไป นะฮะหลักการแก้สมการทุกครั้งด้านขวาต้องเป็นศูนย์แล้วก็แยก factor ออกมานะครับจึ๊ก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  เอา x ยังไงครับสองเกิดจากอะไรคูณกัน หนึ่งคูณสอง พจน์สุดท้ายเป็น ลบแสดงว่าเครื่องหมายต่างกันพจน์กลางเป็นลบแสดงว่าลบต้อง
มาก
ลบมากคือลบอะไร
สอง
ลบสองบวกต้องน้อยคืออะไร
ลบหนึ่ง
เออลบเอาก็บวกหนึ่งตัว
อุ้ย
ลบมากบวกน้อยเออนะครับ อ้าวคำตอบเรามีคำตอบอะไรบ้างนะ ลบหนึ่งกับสอง แต่ในที่นี้มันเป็นอะไรครับเอ่อก็คือลบหนึ่งสองอยู่นี่เนาะคำตอบก็คือจะต้องเอาเครื่องหมายอะไรครับ มากกว่าแปลว่าเอาพวกช่วงอะไรช่วงบวกแล้วก็เป็นเปิดนะมันไม่มีเท่ากับนะฮะข้อนี้ อ่าดังนั้นอันนี้บวกลบบวกตอบอะไรดีเอาช่วงบวกใช่ไหมช่วงบวกมีกี่กี่ช่วง
สอง
สองช่วงคือมากกว่าสองแล้วก็น้อยกว่าใครน้อยกว่าลบหนึ่งไปโอเคจบ ฝั่งนี้จบละ อ่าฝั่งซ้ายจบฝั่งขวาบ้างครับ ฝั่งขวานี่ก็เหมือนกันครับสังเกตไหมครับว่าฝั่งนี้มีลบหนึ่งฝั่งขวาก็มีลบหนึ่งด้วยเอาลบหนึ่งย้ายข้างไปเกิดอะไรขึ้น หายไหม หายตัดไปเลยลบกันเหลือศูนย์ นี่เหลือ x กำลังสองลบกับ x ดึงตัวร่วมได้อะไร x ลบหนึ่งไป คำตอบมีอะไรบ้างครับ x เดียวเดียวตอบศูนย์อันนี้จากลบเป็นหนึ่งเป็นอะไรเป็นบวกหนึ่งไป ศูนย์ หนึ่งบวกลบบวก น้อยกว่าเอาช่วง ลบ มันเป็นช่วง ช่วงเอ่อช่วงเปิดด้วยนะครับน้อยกว่าช่วงลบนะ แล้วก็เปิด โอเคนะฮะ จากนั้นเอาสองช่วงนี้มาทำอะไรครับมารวมกันมา union กัน มา union กันคำว่าหรือหรือ union ก็ได้ฮะสองอันนี้มัน union กัน union กันยังไงเนาะ อันนี้ลบได้ไหม ลบได้เนาะ เอาตัวนี้มา union เลยนะศูนย์อยู่ไหนวะเนี่ยศูนย์อยู่นี่ศูนย์อยู่ตรงกลางนะฮะ ศูนย์อยู่นี่ศูนย์ถึงหนึ่งหนึ่งอยู่นี่เนาะ เอา union กัน งั้นเซตนี้มีอะไรบ้างครับที่เป็นจำนวนเต็ม มีอะไรบ้าง เยอะแยะเลยใช่ไหม ตั้งแต่อะไรครับจุดจุดจุดจนถึงอะไรฮะลบสามลบสอง ลบหนึ่งเอาไหมไม่เอาโดดไปที่ไหนครับศูนย์เอาไหม ไม่เอาหนึ่งเอาไหม ไม่เอาสองเอาไหม โดดเป็นอะไรครับสาม สี่ห้าจุดจุดจุด รวมหมดเลยครับอยู่นั่นคือรวมให้หมด อันนี้คือการรวม ทุกเซตรวมกัน อ้าวเขาบอกว่าอะไรครับ อ่ามาดูคำตอบนะฮะว่ากอไก่เขาถามว่าสมาชิก A กับ B intersection ซ้ำกันกี่ตัวเจ็ดตัวหรือเปล่า มีซ้ำกันอะไรบ้างครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวเขียนนิดนึงอันนี้มีอะไรบ้างลบสี่ ลบสามลบสองลบหนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหมอ้าวซ้ำกันมีอะไรบ้าง A กับ B ซ้ำกัน A กับ B ซ้ำกันตรงไหน เอาเครื่องหมายลบก่อน ซ้ำกันค่าบวกไหมศูนย์กับหนึ่งมีไหม ในนี้มีศูนย์กับหนึ่งไหม
อืม
มีที่ไหน
โอ้ยไม่มี
ไม่มีมันเปิดเนี่ย
ไม่มี
มันเปิดไม่มีศูนย์หนึ่งตัดทิ้งไปไม่มี
ลบสาม
ลบหนึ่งเอาไหม ลบสามเอาไหม เออลบสองซ้ำดีกว่า มีลบสองมีลบสาม ไปหมดเลยใช่ไหมหนึ่งสองไปกี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตอบเจ็ดตัวครับ ถูกครับ โอเคนะตอบเจ็ดตัวนะถูกแล้วนะ ต่อมาถ้าเอา A ลบกับ B เป็นเซตว่างไหม A กับ B ลบกันเป็นเซตว่างไหม นอกจากถ้าจะเป็นเซตว่างได้เมื่อไหร่เมื่อมันไม่ซ้ำกันเลย ใช่ไหมหรือลบเออไม่ใช่คำว่า A ลบ B เป็นเซตว่างแปลว่าอะไร แปลว่าอะไรครับ A กับ B ต้องเป็นไงกัน ต้องเป็นไงสมมติว่าหนึ่ง สอง สามเนี่ยต้องอะไรซ้ำกันหมด มันจึงตัดกันปึ๊บตัวหน้าไม่เหลืออะไรใช่ไหม A กับ B คิดว่าเป็นเซตว่างไหม
ไม่
ลบกันไม่น่าจะเป็นเซตว่างเพราะมันไม่ได้เท่ากัน นะมันยังเหลืออะไรครับ A ลบ B อันนี้พวกนี้ซ้ำกันเนาะแต่ที่ไม่มีซ้ำมีไหม
อืม
A ก็คือลบลบหนึ่งอ่ะศูนย์กับหนึ่งไม่ซ้ำโอเคงั้นตอบไม่ใช่เซตว่าง นะครับจบ ข้อนี้เลยตอบข้อหนึ่งถูกข้อสองผิดจากข้อสองไปนะครับ พอเข้าใจไหมฮะนี่คือลักษณะของ การแก้ อาสมการเรื่องจำนวนจริงนะครับ มีใครสงสัยอะไรไหมครับไม่มีเนาะ อ้าวเดี๋ยวขอดูอีกหน่อย ดูข้อต่อไปนะครับข้อนี้เป็นการแก้คล้ายๆกับ exponential exponential log นะฮะ ดูข้อที่เท่าไหร่ห้าเนาะ มี x ลบสอง ยกกำลัง x กำลังสองบวกสองนะครับแล้วน้อยกว่า x ลบสอง สอง x บวกกับอะไรสิบ x ตัวนี้ต้องมากกว่าสองเป็นต้นไปนะครับ x นี้มากกว่าสอง เอ้ยถ้า x มากกว่าสองแปลว่าอะไรครับเช่น x เป็นอะไร สามไม่เอาครับเอาสัก สี่ห้ามันจะเป็นอะไรครับมันเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด เพิ่มหรือลดครับ น่าจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มเนาะมันเป็นมากกว่าสอง เป็นสี่อะไรเงี้ยก็กลายเป็นสอง สองยกกำลังอะไรพวกนี้นะครับ งั้นมันเป็นลักษณะของฟังก์ชันเพิ่ม ถ้าฟังก์ชันเพิ่ม หลักการนะครับเวลาเราแก้อสมการ a ยกกำลัง m จะมากกว่าหรือน้อยกว่าแล้วแต่นะฮะ ถ้าฐานเท่ากัน ฐานเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ถ้า a เป็นฟังก์ชันเพิ่มเมื่อไหร่ฟังก์ชันเพิ่มแปลว่าฐานต้องมากกว่าใคร มากกว่าหนึ่ง ขอให้มันมากกว่าหนึ่งเป็นฟังก์ชันเพิ่มหมด อาสมการเหมือนเดิม ตัดตัดเหลือ m น้อยกว่า n นี่คือการแก้อสมการ exponential ต่อมาอีกคำหนึ่งครับถ้า a ยกกำลัง m น้อยกว่า a กำลัง n เหมือนกันถ้าฐานเป็นฟังก์ชันลดก็คืออยู่ระหว่างศูนย์ถึงอะไรครับหนึ่ง นี่คือฟังก์ชันลดฟังก์ชันลดอาสมการต้องเปลี่ยนจากเครื่องหมายน้อยเป็นมาก เข้าใจไหมฮะจากเครื่องหมายน้อยเป็นเครื่องหมายมาก จบนะฮะ งั้นข้อนี้จะเป็นลักษณะของฟังก์ชันเพิ่มนะฮะ เช่นเป็นสี่อย่างเงี้ยสี่ลบสองมันเหลือสอง สองมากกว่าหนึ่งอยู่แล้วสองมากกว่าหนึ่งโอเคเป็นฟังก์ชันเพิ่มอยู่แล้วนะฮะงั้นอสมการเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนเป็นน้อยกว่าเหมือนเดิมตัดทิ้งไปเลยครับฐานเท่าตัดทิ้ง อ่าก็แก้สมการแก้สมการไปเลยครับ x กำลังสองบวกกับสองนี่ สอง x บวกกับหนึ่งนะเห็นไหม ย้ายข้างครับย้ายข้าง ได้ x กำลังสองย้าย สอง x มาลบ สิบย้ายข้างมาลบกับสองก็รายการเป็นเท่าไหร่ครับ ลบแปดน้อยกว่าศูนย์ไป แยก factor ออกมา แยก factor ออกมา อืมแยก factor ออกมาได้อะไรครับ แปดเกิดจากอะไรคูณกัน ฮะ สี่คูณสองนะฮะพจน์สุดท้ายเป็นลบแปลว่าต่างกันอยู่สองก็สี่กับสองพจน์สุดท้ายเป็นลบก็หมายต่างกันพจน์กลางเป็นลบลบต้อง มากบวกต้องน้อย x มีคำตอบอะไรบ้างเป็นสี่กับลบสองนะฮะ อ่าก็จัดการเลยครับ อันเรียงคำตอบจากน้อยไปมากจากซ้ายไปขวาใครน้อยสุด ลบสองต่อมาสี่บวกลบบวก น้อยกว่าเอาช่วง ช่วงลบ ช่วงนี้นะฮะไม่มีเท่ากับเนาะก็เป็นช่วงอะไรครับช่วงลบแล้วก็เปิดนะฮะ โอเคผ่าน นั้นข้อนี้จะตอบนี่แหละครับ เขาบอกว่า A A คือตัวนี้นะ A เป็นสับเซตในช่วงใดเป็นสับเซตในช้อยไหน ถ้าเขียนมาว่า A เป็นสับเซตในช้อยไหนแปลว่าอะไรครับใครใหญ่ใครเล็ก
ใช่
ใครใหญ่
ใช่
ฝั่งซ้ายจะเล็กฝั่งขวาจะใหญ่กว่านะครับ เห็นไหมคำว่าสับเซตก็คือฝั่งซ้ายเล็กฝั่งขวาใหญ่ ข้อไหนครอบคลุมลบสองถึงสี่ครับช้อยไหน มีไหม ไม่มีเลยสักข้อนะฮะ แสดงว่าจะต้องมีคำตอบในนี้ มีอะไรบ้างที่เป็นจำนวนเต็มเอาง่ายๆ มีอะไรบ้างที่เป็นจำนวนเต็มมีลบหนึ่งมีใครอีก มีศูนย์ มีหนึ่งมีสองมีสาม แค่นี้แหละครับสี่ห้าตัวนี้อยู่ในช้อยไหนครับ ลบหนึ่งอยู่ในช้อยข้อหนึ่งไหม ไม่ตัดทิ้งเลย สามจุดห้าถึงห้ามีไหมในนี้ มีไหม สามจุดห้าถึงห้ามีไหมไม่มี choice สอง สองจุดห้าถึงสี่มีไหม
No.
มีไหมในนี้ มีคำตอบในนี้ไหม มีไหมในนี้มีนะ มีตัวหนึ่งคืออะไร สามอยู่ในช่วงนี้ครับมันเป็นการซ่อนคำตอบของอสมการเอาไว้นะฮะงั้นตอบข้อสามครับสี่ถึงเจ็ดก็คงไม่ได้ฮะ สี่ถึงเจ็ดไม่มีครับไม่มีในนี้มีสี่ถึงเจ็ดงั้นมีข้อเดียวคือต้องเป็น x เท่ากับเลขสามอยู่ในช้อยที่สาม จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า โอเคนะครับ